สวัสดีค่ะยายนุ้ยปากปลาแดกค่ะกำลังหามุมสวยอยู่เนาะหามุมสวยอยู่มุมสวยคือมุมไหนอ่ะลองหมวกค่ะหมวกอ่ะคนเรามันต้องมีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะสวยแล้วไม่พอต้องมีเอกลักษณ์ <laughs> โอ้ยจะสวยไปใส่ดอกเนาะสวยไปเบิดแล้วยายนุ้ยบ่มีความสวยดอกค่ะกลับบ้านไปติดโควิดโอ้โหสิ่งที่ได้ตามมาก็คือน้ำหนักเพิ่มอะค่ะยางขาเนี่ยเสียสีกันนี่ค่ะอ่ะลองใส่หมวกตัวนี้ดูสิอ่ะพี่น้องว่ายังไงเนาะเออคาวบอยหญิงมาตำส้มตำใช่ไหมถามตัวเองใช่ไหมถ้าใช่ก็โอเคนะแต่ถ้าไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะพี่น้องเด้อพี่น้องว่าเด้อบอกผู้เดียวเออเองเนาะคอมเมนต์บ่ได้เออยายหนุ่ยปากกระเด็กมันเจ้าคนดีแล้วผีบ้านี่เฮ้ออ่ะอ่ะลองนี้อ่ะลองพี่น้องมึงเนาะอ่ะลองดูซิเออสวยนะสวยเด้อย่างงี้สวยเด้หมวกเด้หมวกสวยหมวกสวยอ่าก่อนที่จะเปิดการขายของวันนี้เนาะเราก็ได้เล่นหัวกันก่อนค่ะบ่ได้มาพ้อพี่น้องโดนแล้วเนาะกลับมาระยองแล้วอ้าวอ่ะเอาหมวกเก่าเฮานี่ล่ะหมวกนี่ล่ะค่ะสไตล์นี่ค่ะตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเด้นี่ตั้งแต่อยู่มุกดาหารซื้อตั้งแต่มุกดาหารรู้สึกว่าเออหมวกนี้นี่เข้าหน้าเข้าตามากกว่าเนาะพี่น้องเนาะเออแบบนี้ดีกว่าค่ะดังนั้นอ่ายายนุ้ยขออยากใส่หมวกตัวนี้ล่ะมีคนถามซื้อเยอะแยะนะมีคนถามซื้อเยอะมากแล้วก็บอกมีใบเดียวขอเถอะขอเป็นใส่เป็นเอกลักษณ์เถอะเนาะเดี๋ยวถ้าได้ได้ไปมุกดาหารได้ไปอะไรจะซื้อมาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยเอามาแจกพี่น้อง เอฟ ซี เขาพร้อมไปลูกไปไปมันก็จะมีหมอยแซมอยู่สองตัวไปไปเข้าไปค่ะอ่ะวันนี้เนาะค่ะยายนุ้ยมาทักทายกันนิดหน่อยค่ะก่อนเปิดร้านเนาะอ่ะอ่ะอ่ะพาป้าเอาป้าโอ้โหแม่นค่ะอ่ะ เอฟ ซี นะคะเข้ามาสนใจตั้งแต่กลับมาระยองแล้ว เอฟ ซี สนใจและน้ำปลาร้านะคะก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้น้ำปลาร้าเรายังไม่สามารถที่จะจะส่งได้นะคะ เพราะว่าหยังเพราะว่าจันสิงไปเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้องจันสิงไปเฮ็ดงานแล้วเฮ็ดงานประจำแล้วเฮ็ดงานลักษณะงานก็เหมือนเดิมกับงานเขาแต่แค่เปลี่ยนบริษัทใหม่ตอนนี้ไปทำงานแล้วเราก็เลยไม่มีใครพายายหนุ่ยไปใส่เลยค่ะต้องอยู่อยู่บ้านอย่างเดียวมอเตอร์ไซค์แกก็เอาไปขับไปทำงานเนาะเออก็เรารถยนต์เราก็ขับมาเปลี่ยนก็เลยยังไม่ได้ส่งเดี๋ยววันไหนจานสิงหยุดเด้อจานจานสิงหยุดเดี๋ยวไปซื้อน้ำปลาร้าที่บ้านฉางก่อนแล้วต้มแล้วอะไรก่อนเนาะมี เอฟ ซี เขาก็อยากลองชิมน้ำปลาร้าเราคนที่ขายส้มตำเขาก็อยากรู้ว่าส้มตำของยายนุ้ยอร่อยยังไงเวลาไปตำส้มตำแล้วมันจะเด็ดแค่ไหนเขาก็อยากลองใช่ไหมคะแน่นอนว่ายายนุ้ยให้ลองแน่นอนแต่ต้องบอกว่าส้มน้ำปลาร้าของยายนุ้ยไม่ได้ขายไม่ได้ขายแบบเอาเป็นเอาตายไม่ได้ขายแบบยอดขายเยอะๆนะคะคือขายให้ให้รู้ว่าลองชิมนะน้ำปลาร้าเราไปลองชิมดูว่ามันอร่อยจริงไหมอะไรยังไงให้ลองลองชิมหลายๆคนเนาะว่าอร่อยแซ่บคือกันบ่ก็บ่ได้เน้นขายอีกอ่าบ่ได้เน้นขายนะโอ้ยเมื่อไหร่จะสิรวยยายนุ้ยโอ้รวยแล้วค่ะยายนุ้ยรวยพอใจในสิ่งที่มีอยู่ยายนุ้ยก็รวยแล้ว โอ้โหสาธุอ่ะต่อไปคือคือคอร์สคอร์สนะคะก็คอร์สก็มีคนเข้ามาถามมากมายบางคนเขาก็มาไม่ได้มันติดภารกิจหลายๆอย่างหรือติดค่าใช้จ่ายหรือติดระยะเวลาเขามาไม่ได้เขาจะทำยังไงแต่ด้วยกับคอร์สออนไลน์ถ้าคอร์สออนไลน์ลองมาพิจารณาจากของมันดีมันดีตรงนึงแต่ว่า ส้มตำมันต้องรู้รสชาติ จากยายนุ้ยปากปลาแดก มันต้องรู้รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มรสชาติแต่ละตำแต่ละตำมันต้องรสชาติยังไงลองฝึกรสชาติที่ส้มตำที่ไม่หวานมันจะอร่อยได้ยังไงถ้าส้มตำฝึก ที่มันเผ็ดเปรี้ยวหวานเป็นยังไงแต่ละอย่างมันแยกย่อยออกจากกันการลองการทำใน คลิปออนไลน์มันได้ระดับหนึ่งบอกเลยได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ถ้ามันสามารถมาหายายนุ้ยได้สองวันนี้มันสามารถคุณเป็นทุกอย่างเลยวันนี้ก็มีคุณแม่ เอ้ยไม่คุณแม่คุณพี่คุณพี่พี่นางค่ะพี่นางแกก็กิ้งโทรเข้ามาแต่เช้า ยายนุ้ยอยากมาเรียนอยากมาเรียนแต่ว่าสามารถอยากเรียน บอกดูคลิปดูคลิปพี่ดูคลิปดูคลิปเอานะพี่บอกหนูพี่ไม่มีเวลาเขาอะตำเป็นเป็นแม่ค้าตำเป็นเขาก็บอกว่าอร่อยแต่ตำเป็นนะขั้นพื้นฐานตำปูปลาร้าตำธรรมดาตำอะไรนี่ตำเป็นแต่ว่าคนเรามันก็ต้องอยากพัฒนาตัวเองเนาะพัฒนาตัวเองไปทางที่แบบ ตะมาเถอะตำอะไรฉันตำได้หมดนะคือมืออาชีพว่างั้นเถอะตำสากลตำระดับคนกินระดับแบบ ทุกทุกอายุอ่ะนะไม่ใช่ว่าทุกช่วงชั้นได้ทุกช่วงชั้นก็กินเหมือนกันหมดละแซ่บคือกันเบิดละเนาะอันใดก็ได้แต่ว่าทุกระดับ ระดับอายุเท่านี้เขาจะกินรสนี้ระดับอายุเท่านี้เขากินรสนี้ระดับอายุอายุ โหย อายุเท่านี้เขาจะกินรสนี้ได้พี่น้องดังนั้นมันต้องมีการเรียนรู้เพิ่นมาบ่ได้เอาอย่างนี้ยายนุ้ยเขียนเป็นหนังสือให้พี่ได้ไหม แล้วบอก อืมแล้วก็คิดอยู่เนาะ เวลามีคอร์สแต่ละคอร์สเรามานั่งเขียนแต่ละเล่มให้เราก็ต้องใช้เวลาแล้วก็เอาไหมเนาะไหมเนาะพี่ก็เลยบอกราคาพี่ก็ไปถ้าถ้าเป็นสูตรเนาะไม่ต้องมาเอาหนังสือเราก็ยังไม่มีหนังสือที่จะทุนไปทำหนังสือเนาะเราก็ต้องมียอดสั่ง เยอะๆออเดอร์เยอะๆเนาะแบบจักร้อยเล่มพันเล่มอะไรเงี้ยโรงพิมพ์เขาสามารถทำให้ได้แต่เรามันเล่มสองเล่มห้าเล่มสิบเล่มเขาก็ไม่ทำให้เนาะดังนั้นเออคงอาจจะอาศัยการเขียนก่อน พี่ก็บอกราคาพี่ก็ไปราคานี้นะราคาครูราคานี้นะพี่เขาก็ตกลงเราก็เลยเออโอเคดังนั้นหนูจะค่อยๆเขียนให้นะเอาให้แบบ ไปทำตามสูตรเนี่ยพี่ทำได้เลยคือพี่เขาไม่มีเวลามาดูคลิปอะเนาะบางคน ทำงานทำการหานะหรือถ้าปึ้งมาตั้งตำส้มตำเตรียมอุปกรณ์แล้วมาดูอ่ะใส่เท่านี้เท่านี้ลองตำอ่ะเดี๋ยวจะแถมให้เพื่อนอยู่ดอกค่ะถ้าเขียนสูตรเสร็จแล้วเพื่อนบอกว่าบอกเลยจะอ่าส่งค่าใช้จ่ายส่งค่า อ่า หนังสือมาให้เนี่ยเดี๋ยวยายนุ้ยจะแถมน้ำปลาร้าไปให้เพิ่นดูว่าถ้าตำปลาร้าน้ำปลาร้ากับรสชาติของอ่า มันจะได้ยังไงจะได้เหมือนเราไหมเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะกับสูตรของเราเนี่ยได้น้ำปลาร้าเราไปก็ต้องได้น้ำปลาร้าเราไปเดี๋ยวจะส่งไปให้เพิ่นได้ใครสนใจทักมานะสนสนใจติดต่อมาได้ค่ะอาจจะ คนอาจจะทำไมยายนุ้ยไม่ทำเป็นหนังสือเป็นรูปเล่มขายสามารถทำได้นะคะแต่ว่ายายนุ้ยก็ยังติดจงว่งยังลิขสิทธิ์นะคะอันพี่น้องลิขสิทธิ์ ถ้าเราเราทำลงไปปุ๊บเนาะมันจะมีก๊อปทันทีค่ะพี่น้องก๊อปอ่า สูตรของเราจะมีการก๊อปทันทีแล้วก็ราคาถูกลงลงทันที สิ่งที่ยายนุ้ยไม่ทำก็ดังนั้นก็คือทำไมเราทำอย่างนั้นมันมันไม่ดีต่อนี่ค่ะคนทำมาหากินเนาะคนเราก็จะได้วิชาความรู้นั้นมาเนาะมาไปโดนก๊อปโดนอะไรไปดังนั้นก็คือใครที่อยากได้วิชาความรู้ของยายนุ้ยโทรมาอยากได้เป็นหนังสือนะยายนุ้ยเขียนให้ เป็นเล่มเป็นส้มตำแต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นยังไงสูตรน้ำปลาร้ายังไงอะไรยังไงเป็นให้ดีกว่าจะไม่เขียนเป็นเป็นเล่มถ้าเป็นเล่มหนังสือปุ๊บมันมีการก๊อปอะค่ะพี่น้องการก๊อปมันมันบ่ได้อย่างเนาะว่าถึงก็ต้องมันมีค่าครูซื้อความค่าครูค่าความสำเร็จของพี่น้องน่ะล่ะเออมันต้องมีเนาะอ่าไม่มากน้อยก็แล้วแต่เนาะอ่าก็เลยไม่ได้เน้นขายปริมาณเยอะๆหรือว่าเออบางครั้งทำไมยายนุ้ยมาเลือกขายอยู่ในมุมในหมู่บ้านเนี่ยทำไมจะไม่เลือกขายที่จะไปขายในย่านธุรกิจเพราะว่ายายนุ้ยยังยังต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ ชอบชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากไม่ต้องไม่ต้องการอะไรที่แบบได้ตังค์เยอะแต่เหนื่อย ตอนเย็นมาเหนื่อยเหนื่อยแล้วความสุขยายนุ้ยเน้นปัจจุบัน พอเพียงพอ อ่ะวันหนึ่งยายนุ้ยอยู่ได้พอแล้วอาจารย์สิงห์ก็ไปทำงานประจำแล้วยายนุ้ยก็เลยไม่ซีเรียสอะไรแล้วหนี้สินแต่ละมันก็ลดลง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 เราทำงานเราหาเงินแล้วก็ใช้หนี้ทำงานหาเงินใช้หนี้ลดลงตอนนี้หนี้หนี้ไม่เยอะ ก็เลยว่าอาจารย์สิงห์ถ้าทำงานจากระยะหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วก็เลยไม่ได้เน้นนะคะใครพี่น้องที่อยากมาหายายนุ้ยดูดูตัวต่อตัวก็คือจับมือทำสองมือทำเป็นแล้วก็ได้วิชาความรู้หากินตลอดชีวิตเนาะจากราคาที่ให้ราคาจริงที่บอกว่าราคาที่จะขึ้นจริงๆมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วเอ้ย สองหมื่นห้าพัน แล้วพี่น้อง สองหมื่นห้าพัน แต่ว่า เราไม่ไม่เอาขนาดนั้นเพราะว่าพาด้วยภาวะเศรษฐกิจและภาวะโควิดนี่เนาะภาวะโรคระบาดเนี่ยเราก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ ยายนุ้ยปากปลาแดกเนาะขึ้นชื่อว่านุ้ยยายนุ้ยปากปลาแดกไม่เอาเปรียบพี่น้องแน่นอนบ่เอากำไรเกินควรขอแค่ค่าครูแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะคะนี่คือทั้งหมดที่ค่าใช้จ่ายที่คุณต้องเสียไปในการเรียนคอร์สกับเราเนาะไม่ใช่ว่ามายืนดูยายนุ้ยตำเนาะ ตำเองตำอะไรเป็นเท่าไหร่ตำรวมทุกอย่างฝึกฝนทุกอย่างอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ณ ราคานี้จะให้ได้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นเด้พี่น้องเออมันต้องมีระยะเวลาราคาที่จะให้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นถ้าผู้ใดอยากมาเรียนเฝ้ามาค่ะเพราะว่าของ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 อย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าคนสนใจถ้าคนให้ความสำคัญคุณจะเฝ้ามาแต่ถ้าคุณว่าเอออะไรก็ได้อะไรตอนไหนตอนไหนพร้อมอะไรค่อยไปไม่ได้แล้วค่ะถึงเวลาเวลาตอนนั้นยายนุ้ยจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะยายนุ้ยจะขึ้นราคาปกติค่ะราคาปกติที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ณ เนี่ยค่ะวันนี้จนถึงสิ้นเดือนอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะมีสิ้นปลายเดือนเนี่ยค่ะจะมีพี่โชคพี่โชคอยู่กรุงเทพกับอ่าภรรยาขออนุญาตเออเอากล่าวถึงเนาะเพิ่นจะมาเรียนสูตรน้ำค่ะเดี๋ยวจะได้ลงบรรยากาศเนาะเอ่อ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกอ่าแต่ว่าหลายดอกอ่าเพราะว่าลงให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะอ่าจารย์สิงห์ก็ไปเฮ็ดงานแล้วมันบ่มีคนถ่ายให้อ่าที่เอ่อที่หนึ่งต่อไปก็ มันก็เลยอ่ะจะพาเมื่อคืนคุณวัดเนาะคุณวัดพูดถึงลูกศิษย์ ข่อยก้อนรุ่นที่สองข่อยก้อนเนี่ยพูดคุยกันตลอดมีความคิดถึงเราเขาว่าคุณวัดเป็นยังไงมั่งเนาะเงียบหายไปหลายวันเนาะ สองสามอาทิตย์แล้วที่ไม่ได้คุยสองอาทิตย์มั้งที่ไม่ได้คุยกันทุกทีจะคุยกันเขาจะมาอวยพรคุณนุ้ยทุกวันคุณวัดโอ้สุดยอดลูกศิษย์จริงๆ พอเงียบไปก็เลยโอ้คิดถึงคุณวัดจังเลยเนาะหายไปไหนคุณวัดทักมาเลยวันนั้นทันทีโอ้ยสุดยอดค่ะ เพราะว่ายายนี่เป็นคนสวดมนต์นั่งสวดมนต์ภาวนาเนาะตอนเช้าตื่นมาต้องนั่งสมาธิก่อนค่อยลุกขึ้นมาทำอะไรทุกอย่างต้องมีสตินะคะสติถ้าสติมาทุกอย่างมันจะดีถ้าสติไม่มาโหวันนั้นเป็นวันที่แบบโลกมันถล่มเจออะไรมาก็โกรธโทโสโทโสเจออะไรมาไม่มันขัดใจมันมันพอมันขัดใจเราแล้วมันเหมือนแบบเนี่ยแต่พอเราทั้งสมิธรรมสติสมาธิ รู้สึกว่ามันความสงบมาปัญญามันเกิดนั่นแหละพี่น้องโอ้ยเจ้าสิพาเขาวัดแล้วยายหนุ่ยอ่ะนั่นแหละคุณวัดมามา ว่าแกไปดูอ่ะเวลาฟังแกไปดูตั้งแต่ตัดปัจจุบันนี้หนึ่งปีย้อนไปเนาะหนึ่งปีครึ่งแล้วมั้งที่แกเปิดละเปิดร้านมาก็หนึ่งปีเนี่ยย้อนหลังไปที่วันที่มาเรียนกับคุณครูนุ้ย มัน ท่านบอกว่าคุณวัดบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยดูแล้วก็ขำตัวเองไม่เป็นอะไรเลยแต่ตอนนี้คุณวัดเซียนมากแล้วค่ะเนาะคือมีความตั้งใจแล้วเปิดขายตลาดนัดนี่หนึ่งร้อย คิวนี่โอ้โห สุดยอดค่ะสุดยอดตอนนี้น่าจะเปิดตลาดได้แล้วคุณวัดน่าจะขายแล้วคุณวัดก็มาเปิดที่ร้านแต่ยอดที่ร้านก็ก็ไม่เยอะห้าสิบ ห้าสิบสามสิบแต่เราก็ไม่ได้ยอดเราก็ไม่ได้ถาม ต่อเนาะเพราะยุ่งถ้าอยู่ถ้ามีในร้านอะยุ่ง ทีนี้น่าจะไปขายตลาดนัดเพราะตลาดนัด เนี่ย การที่จะทำธุรกิจอะไรถ้าขายตลาดนัดได้นะคะพี่น้องมันจะให้ดูดีกว่ากันเนี่ยค่ะอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะในร้านค่อนข้างที่จะเงียบแต่ถ้าเราไปหาลูกค้าอยู่ที่เหมือนเหมือนปลาเราไปหาปลาอยู่ในน้ำอ่ะมันก็ยังดีกว่าปลาเราจะไปหาอยู่แบบ นี่เนาะมันต้องหาถึงหมองมันน่ะนะคุณวัดน่าจะตรงนั้นก็เลยขำก็เรามาพูดคุยกันน่ะนะจากที่แบบไม่เป็นจนนี้จนเซียนจนเซียนกว่าคุณครูแล้วล่ะบอกเลยว่า ครูคุณครูแค่นี้เนี่ยคุณครูผู้ที่ให้วิชาความรู้แค่นี้คนที่มาเรียนสูตรต้องเก่งกว่าครูต้องไปพัฒนาปรับปรุงอะไรทุกอย่างให้ได้รสชาติเก่งแล้วนี้มีความภูมิใจกับคุณวัดคุณวัด คือ ไปสร้างจริงก็คือคนอื่นเราไม่รู้ไงลูกศิษย์คนอื่นนี่ไม่ได้มาเล่าให้ฟังเนาะอ่าทำขายนะมันกินในบ้านยังไม่เล่าฟังแต่คุณวัดเนี่ยจะส่งข่าวตลอดว่าขายดีขายดีขายดีถ่ายรูปบรรยากาศการขายมาให้คุณครูครูก็บ่ได้อัปเดตจักเทื่อพี่น้องมี เอฟ ซี หลายคนแบบอยากดูบรรยากาศที่เวลาอ่าลูกศิษย์มาเรียนแล้วเขาไปขายแล้วขายดีจริงๆแล้วขายดีจริงๆค่ะถ้ามีโอกาสนั้นจะถ้าเอามาให้เบิ่งเนาะรู้สึกว่ามันนานแล้วก็เลยไม่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งโอ้โหสิบสามนาทีแล้วพูดไปยังไม่ได้อย่างเลยอ่าวันนี้มาทักทายพี่น้องค่ะทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักของยายนุ้ยปากปลาแดกค่ะ เอฟ ซี ทุกคนที่รักและติดตามกันมาตอนนี้ทำไมยายนุ้ยติดอ่าถ้ามีคำถามทำไมยายนุ้ยปิด ปิด อ่า ปิดผู้ติดตามเขาเรียกปิดตัวเลขผู้ติดตามไม่ได้ปิดอะไรเลยค่ะเพราะบางครั้งมันมีคนรักคนชังเนาะก็เลยอ่ะอ่ะปิดไว้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีกระแสอะไรหลายๆอย่างเนาะทำอะไรไปบางครั้งก็ไม่โดนด่าอย่างเดียวเมื่อก่อนก็นอยเด้พี่น้องตอนนี้ก็ไม่ละใครจะว่าตั้งใดก็ไปเราจะไม่เถียงกับใครนะคะความคนคิดมันความคิดเห็นไม่เหมือนกันอ่าเราไม่สามารถห้ามความคิดตัวเองได้แต่เราห้ามความคิดและห้ามการกระทำของเราได้ก็เลยดีแล้วที่ YouTube น่ะปิดคอมเมนต์ของยายนุ้ยปากปลาแดกเนาะของช่องส้มตำร้อยสูตรดีแล้วค่ะคนไหนที่เขาเอ่อสงสัยจริงๆเขาก็โทรมาเพราะยายนุ้ยก็บอกอยู่ใน ช่องอยู่แล้วว่าเบอร์โทรอะไรที่ติดต่อยายนุ้ยได้เขาก็โทรมาแล้วก็ติดตามกันในเพจส้มตำร้อยสูตรเพจมันจะมีสองเพจเพจส้มตำร้อยสูตรกับเพจครัวคุณสิงห์ส้มตำร้อยสูตร ก็ทักทายเข้ามาส่วนมากจะทักทายเข้าถามเรื่องน้ำปลาร้าว่าสามารถขายให้พี่น้องได้ค่ะจะเป็นช่วงๆเนาะเป็นช่วงๆเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้หรือวันเนี่ยค่ะ อาจารย์สิงห์ก็น่าจะหยุดก่อนเพราะว่าตอนนี้ไปไปทำจ็อบจ็อบก่อนน่าจะเริ่มทำงานต้นเดือนหรืออาทิตย์หน้ายังไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แต่ถ้าทำได้ยายนุ้ยจะพยายามต้มปลาร้าแล้วก็ขายให้พี่น้องเด้ออ่าแต่ว่าก็เกรงใจที่สุดเดี๋ยวเขาว่าน้ำปลาร้ามันค่าส่งมันแพงกว่าน้ำปลาร้าอีกนะผู้อื่นซื้อถ้าซื้อน้ำปลาร้าไหมขวดละสามสิบห้าอย่างเงี้ยมันก็ได้สามขวดพุ่นเนาะสามขวดไม่ต้องเสียค่าส่งอ่าถ้าซื้อกับยายนุ้ยเท่ากับปลาร้าไหมได้หกขวดพุ่นเด้แม่นบ่ล่ะอ่าบางคนอยากได้น้ำปลาร้า อ่า ยายนุ้ยไม่ได้ก็คือมันมีมันมีทดแทนมันมีอร่อยมันมีหลายยี่ห้อแต่ละยี่ห้อมันมีการตำยังไงอร่อยไม่เหมือนกันเด้ การตำปลาร้าไหมต้องตำยังไงการตำปลาร้า ยี่ห้ออ่าเชฟอ่าเชฟไพฑูรย์การตำปลาร้าแม่บุญล้ำการตำน้ำปลาร้า ของใครหลายๆคนคนแต่ละคนแต่น้ำปลาร้าวิธีการไม่เหมือนกันอ่าแต่ยายนุ้ยรู้รู้อ่าแต่ขอลิขสิทธิ์ไว้อ่าไม่พูดเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นการโฆษณาให้เขาอะนะนะแล้วจะเป็นโฆษณาแฝงแล้วก็ถ้าใครมาเรียนคอร์สยายนุ้ยถ้าไม่มีน้ำปลาร้ายายนุ้ยยายนุ้ยจะบอกเลยนะ ไปเอาน้ำปลาร้ายี่ห้อนี้แล้วก็ตำอย่างอย่างนี้นะ อร่อยเหมือนกันเด็ดเหมือนกันค่ะอร่อยอืมโอ้ยบอกมากกับเตะเขาโกจะฟ้องกับยอดโยกค้างจะฟ้องอีกแล้วยายนุ้ยปากปลาแดกคิดถึงทุกคนนะคะรักรักรักทุกคนค่ะเจ้ามาหยังมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เจ้ามื้อนี้ยายนุ้ยเจ้ามาหยังมาทักทายพี่น้องซื้อดอกค่ะโดยความรักและคิดถึงเนาะขายส้มตำนะคะขายส้มตำอยู่บ้านนี่ค่ะเล็กๆน้อยๆอ่าไม่ได้ขายอะไรเยอะแยะมากมายค่ะยอดวันหนึ่งก็พออยู่ได้เลี้ยงลูกค่าขนมอ่าได้อ่าอาจจะ เอฟ ซี พ่อแม่อยู่บ้านเขาก็จะเป็นห่วงเนาะยายนุ้ยขายยังไงคุณตาเต่าเนาะผู้ติดตามกันตลอดทักทายเขามากกันทุกมือในทางไลน์ทางอย่างคุณวัดหรือลูกศิษย์และลูกหาผู้ติดตามต่างๆก็ยังมีความรักความห่วงใยให้กันซึ่งกันและกันอยู่ยายนุ้ยก็มีความรักให้เนี่ยค่ะผู้ที่รักและติดตามก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ YouTube ที่สุดเลยค่ะที่ปิดคอมเมนต์เฮา <laughs> เพราะว่า เนาะกระแสดราม่าโดนเยอะเหลือเกินอ่ะนะบางคนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางครั้งเราก็ไม่ใช่ว่าเราแข็งแรงหรอกเราแต่เราก็ไม่ได้อ่อนแอหรอกแต่ว่าเราไม่ได้ยินมันเลยสิดีกว่าเนาะคุณติดตามเราน้อยก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะยอดติดตามของผู้ติดตามของเราตอนนี้ยังบ่ไปบอกยายนุ้ยปากปลาแดกจะสิบหกนาทีเหรอเด้ยังบ่ได้บอกยอดผู้ติดตามค่ะอ่ะสุดท้ายเนาะยอดผู้ติดตามของยายนุ้ยปากปลาแดกนะช่องช่องส้มตำร้อยสูตรตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ด หมื่นสี่พันนะคะสี่พันกว่าแค่นี้เองนะคะก็ยังไม่เยอะอ่ายังไม่เยอะหรอกคนที่ทำทีหลังนุ้ยยายนุ้ยผู้ติดตามเยอะๆมากมายก็ดีใจกับเขาด้วยเนาะดีใจกับเขาด้วยของเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะไปเอาเก็บเกี่ยวคนที่รักเราเนาะเก็บเกี่ยวคนที่รักเราแค่นั้นพอเอาคนที่คิดเหมือนเราอะไรเหมือนเราที่ศรัทธาในตัวเราพอค่ะเราจะไม่เอาคนที่แบบมาแล้วก็ดราม่ามาวิจารณ์เราแต่ถ้าวิจารณ์ในสิ่งที่ดีเราปรับปรุงแก้ไขเราทำได้แน่นอนเราขอบคุณแต่ถ้ามาด่าให้เราหมดพลังเราก็ไม่ยินดีที่จะรับดีกว่าเนาะเหมือนหลายๆช่องที่โดนอยู่เหมือนช่อง ช่องช่องผีข่อยเดี๋ยวนี้โดนกระแสดราม่าหลายคักอุ้ยถ้าแม่นข่อยมีปืนก็จะเป็นยิงๆโอ้โหแต่มันทำไม่ได้พี่น้องมันทำไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคนเรามันปัจจตังความคิดความอ่านของคนคนเราไม่เหมือนกันมันคิดบ่คือกันเนาะคนเรามันจะรู้ได้แต่เฉพาะตัวตนของเราเท่านั้นเองดอกบัวมีสี่เหล่าอ่ะฝากพี่น้องไว้เนาะเราเป็นดอกบัวที่ระดับเท่าใดเราเลือกเอาค่ะอ่ะสิ่งใดที่ดีมีคนให้เฮาทำดีปฏิบัติดีคิดดีพูดดีนั่นแหละค่ะประเสริฐที่สุดถ้าใครเขาบ่คิด ดี คิดดีทำดีปฏิบัติดีบ่ดีกับเฮาใครสิมาบอกเฮาเฮ็ดนะคะเนาะตัวที่ติดตัวไปได้ก็คือสิ่งนี้ยายนุ้ยไม่มีหยังค่ะมีแต่ความปากปลาแดก <laughs> มีความปากแดกปากปลาแดกสิบแปดนาทีเรายังบ่หนีอยู่บัดนี้ห่วยข่อยคิดฮอดพี่น้องข่อยเนาะข่อยว่าสิเว้าหลายเทื่อแล้วค่ะว่าทำไมวันนี้รู้สึกว่าสวยๆนะทุกวันเนี้ยแบบตื่นมาพี่น้อง หัวหยองผมฟูมาโอ้โหก็จะเปิดร้านมาหน้ามันเออแต่วันนี้นะโอโอเคสวยหน่อยเนาะหมวกจะหมวกช่วยชีวิตข้าขอบคุณมากนะหมวกนะโอ้โหเป็นตอนนี้รู้สึกว่าเป็นผีบ้าแล้วคุยคนเดียวค่ะเอาไปก่อนค่ะนะไปก่อนแล้วค่ะดูแลสุขภาพนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ยายนุ้ยปากปลาแดกลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ